ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะคะ มีผู้ก่อเหตุเป็นชาย รูปร่างท้วม สวมกางเกงขายาวเสื้อคลุม สวมหมวกปิดบังใบหน้านะคะ แล้วก็ทำทีว่าเป็นลูกค้าเดินเข้าไปในร้าน อยู่ข้างโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ ถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตูหนึ่ง อยู่ในอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ วงจรปิดเป็นหลักฐานที่สำคัญนะคะ เขาใช้จังหวะที่ไม่มีลูกค้าเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์คิดเงิน ไปบีบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ลงบนบริเวณชั้นวางสินค้าด้านหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็จุดไฟแช็กจนไฟลุกไหม้ ใช้อาวุธปืนพกสั้นข่มขู่พนักงาน บุกเข้าไปด้านหลังเคาน์เตอร์หยิบเงินสดและสินค้าหลายชนิด แล้วก็วิ่งหนีออกไปจากร้านค่ะ พบว่าผู้ก่อเหตุได้สินค้าไปหลายรายการนะคะ มีเงินสดประมาณ หกพัน บาท ได้สุราไปหนึ่งกลม เครื่องดื่มชูกำลัง มีกระเป๋าเดลิเวอรี่หนึ่งใบ ซึ่งทางพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพกลางเปิดเผยว่าชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกุมค่ะ ก็แกะรอยไปตามเส้นทางหลบหนีที่ได้จากวงจรปิด ทราบเบาะแสแล้วเชื่อว่าจะจับได้เร็วๆนี้ค่ะ